สวัสดีค่ะโปตู่กูรูสุขภาพนะคะ จากที่แม่แม่ถามคำถามมาเยอะมากนะคะ ว่าลูกชั้นสองขวบป่วยบ่อยมากจะกินอาหารเสริมอะไรดี หรือห้าขวบอยากให้สูงค่ะ ช้าก่อนเราตอบกันไม่ไหวเลยทีเดียว หรือว่าลูกชั้นสิบแปดปีวิจะเป็นแอร์โฮสเตสได้ไหมความสูงไม่ถึง หรือว่าจะเสริมวิตามินอะไรดีไปโรงเรียนป่วยบ่อยมาก คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนไปฟังนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โปรตูด้วยนะคะ แรกเริ่มเลยนะคะก็คือที่เด็กอายุสองปีขึ้นไปนะคะ เซลล์ประสาทของเด็กเนี่ยค่ะ ก็จะเหมือนใยแมงมุมนะคะที่สองปีขึ้นไปเนี่ยเซลล์ประสาทจะหนาสุด แล้วพออายุสามขวบสี่ขวบเนี่ยค่ะ เซลล์ประสาทเนี่ยก็จะเริ่มตัดแต่งกิ่ง คือตัดแต่งยังไงก็คือเราก็จะเอาความจำบางส่วนนะคะ ที่ไม่ได้ใช้ก็คือตัดออกตัดออก แล้วตัวสารที่ช่วยในการตัดแต่งกิ่งเนี่ยค่ะ ให้เหลือแต่ที่ความจำที่เขาใช้งานจริงๆ ก็คือสารตัวนั้นก็คือ ดี เอช เอ อ้าว แล้วมันอยู่ในอะไรบ้างล่ะคะโปตู นั่นก็คืออยู่ในน้ำมันปลานั่นเอง ดังนั้นคือเด็กสองปีอะค่ะ โปตูอยากให้น้องๆค่ะได้รับน้ำมันปลา ก็คือ ดี เอช เอ นะคะ สารตัวนี้อยู่ในน้ำมันปลา ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ถึง ห้าร้อย มิลลิกรัมค่ะ ตัวที่สองที่แนะนำคือเริ่มจะเข้าไปแบบเตรียมอนุบาลนะคะ ก็จะมีป่วยบ่อยมาก ก็คือแนะนำวิตามินซีค่ะ นอกจากนี้นะคะ บางบ้านนะคะ เด็กไม่ค่อยทานข้าวนะคะ ก็จะกินพวก แอลไลซีนก็ได้เป็นกรดอะมิโน หรือว่ากินเป็นวิตามินรวมเลยก็ได้ที่ผสม แอลไลซีน มันก็จะมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์มาก คุณแม่ก็ลองเลือกได้นะคะ แต่อีกนิดนึง น้ำมันปลากับน้ำมันตับปลาเหมือนกันหรือเปล่า ก็คือแตกต่างกันอย่างนี้ค่ะ ก็คือน้ำมันตับปลาได้มาจากตับของปลาที่มันอยู่ในตัวปลานะคะ ซึ่งในตับปลาเนี่ยค่ะ มันก็จะมีวิตามิน เอ นะคะ ช่วยบำรุงสายตา แล้วก็นอกจากนี้ก็คือมี ดี เอช เอ อี พี เอ แต่ว่าปริมาณน้อยมากนะคะ ส่วนน้ำมันปลาได้มาจากน้ำมันของตัวปลาทั้งตัวเลยค่ะ อย่างเช่นปลาที่อยู่ในเขตหนาวนะคะ ก็คือไขมันมันจะเยอะมาก ซึ่งน้ำมันปลาเนี่ยจะมีสาร ดี เอช เอ อี พี เอ ที่เยอะกว่านั่นเองค่ะ ก็คือแนะนำเป็นน้ำมันปลาจะดีกับลูกน้อยมากกว่านะคะ มาต่อกันที่อายุห้าปีเลยนะคะ อายุห้าปีเนี่ยก็คือจะเป็นวัยแห่งการเรียนรู้นะคะ ก็หนีไม่พ้นเลยนะคะ น้ำมันปลาที่มีสาร ดี เอช เอ สูงๆนะคะ ก็ ห้าร้อย มิลลิกรัม หรือ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมก็ได้ค่ะ ตัวที่สองก็คือวิตามินซีนะคะ ช่วยป้องเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ป้องกันหวัดภูมิแพ้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็คือจะเป็นวิตามินรวมค่ะ ก็คืออาจจะทานอาหารไม่ครบห้าหมู่อะไรแบบนี้ก็ได้ อยากให้ ซื้อวิตามินรวมที่ผสม แอล ไลซีน ด้วยนะคะ จะช่วยเพิ่มความอยากอาหารได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ แอล ไลซีน นะคะ เหมือนใครที่ชอบเป็นแผลร้อนในในปาก แอล ไลซีน มันก็จะช่วยทำให้แผลในปากซ่อมแซมเนื้อเยื่อเนี่ยให้หายไวขึ้นด้วยค่ะ ส่วนอายุ สิบ ปีนะคะ เรามาถึงที่ สิบ ปีแล้วนะคะ ผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ยก็อยากให้ลูกสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ฉลาดด้วยนะคะ จะกินอะไรดีนะคะ ประตูแนะนำอย่างนี้ค่ะ ก็ในการที่กระดูกเรานะคะ จะยาวหรือว่ากระดูกจะแข็งแรงเนี่ย มันจะมีองค์ประกอบหลายอย่างนอกจากแคลเซียม นั่นก็คือวิตามิน D D ด็อกนะคะ ดี สาม และวิตามิน เค สอง นะคะ ซึ่งแคลเซียมเนี่ยส่วนใหญ่เราได้จากอาหารหรือว่าได้จากนมอยู่แล้ว ปตูก็เลยอยากให้แนะนำเสริมที่วิตามิน ดี สาม และวิตามิน เค สอง นะคะ ในเด็กอายุที่ สิบ ปีนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ก็เสริมน้ำมันปลาเพื่อช่วยบำรุงสมอง มี ดี เอช เอ กับ อี พี เอ แต่ว่าอยากให้เน้น วิตามินน้ำมันปลารุ่นที่มี High ดี เอช เอ ดี เอช เอ สูงสูงนะคะ สามร้อยถึงห้าร้อย มิลลิกรัมก็ได้ค่ะ ก็นอกจากนี้นะคะ ก็อยากให้กินพวกเป็นกรดอะมิโน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของโกรทฮอร์โมนนะคะ ก็จะมี สาม ตัวด้วยกันนะคะ มันจะรวมอยู่ในกระปุกเดียวหรือเม็ดเดียวกันไปเลยนะคะ นั่นก็คือ แอล ไลซีน นะคะ แอล ออร์นิทีน ค่ะ แอล อาร์จินีน ก็คือเขาก็รับประทานเม็ดเดียวก่อนนอน หนึ่งชั่วโมงเนี้ย มันก็จะช่วยกระตุ้นเรื่องโกรทฮอร์โมน แล้วก็ทำให้เด็กสูงได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นช่วงแบบเออกึ่งเด็กกึ่งวัยรุ่นเนาะ สิบสองถึงยี่สิบ ปีนะคะ ก็จะรับประทานคล้ายๆกับเด็ก สิบ ปี นั่นก็คือ อ่า น้ำมันปลา แล้วก็กรดอะมิโน สาม ตัวที่ใช้ในกระตุ้นโกรทฮอร์โมน นั่นก็คือไลซีน ออร์นิทีน อาร์จินีน นะคะ แล้วก็ให้กินวิตามินรวมนะคะ แล้วก็มีวิตามิน ดีด็อกนะคะ ดี สาม แล้วก็ เค สอง ค่ะ ต่อมานะคะ อายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี ก็คือก็จะเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วนะคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ มีปัญหาเยอะมาก เท่าที่เจอแบบร้อยละเก้าสิบ ปวดประจำเดือนค่ะ ถ้าผู้หญิงนะคะ ในการปวดประจำเดือนนะคะ จะแนะนำเป็นน้ำมัน Evening Primrose นะคะ มันสกัดมาจากดอกไม้เนาะ มันช่วยลดอาการอักเสบ ลดปวดประจำเดือนได้ แต่ถ้าใครไม่ปวดก็ไม่ต้องรับประทานสำหรับผู้หญิงนะคะ หรือจะกินน้ำมันปลาก็ได้ น้ำมันปลาก็มีฤทธิ์ลดอาการอักเสบของเซลล์ได้เหมือนกัน ก็สามารถลดปวดประจำเดือนได้ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่อยากกินสองวิตามินเนาะ ก็กินน้ำมันปลาแทนไปเลย แล้วผู้หญิงนอกจากนี้นะคะ ก็ควรจะได้รับโฟลิกนะคะ มันจะเป็นเม็ดนะคะ ขายตามร้านขายยานี่แหละ ราคาไม่แรง แนะนำจริงๆต้องให้กินที่ สี่ร้อย ไมโครกรัมนะคะ แต่บ้านเราอะค่อนข้างจะโฟลิกเยอะนิดนึง แล้วก็ไปหาเลือกยี่ห้อที่ชอบเอานะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก็กินวิตามิน B boy นะคะ วิตามิน B รวมก็ได้ เพราะว่าเรียนเยอะหนักเครียดพวกนี้นะคะ มันก็จะช่วยเรื่องแก้เหนื่อยแก้เพลียนอนดึกเครียดพักผ่อนน้อยได้ด้วยค่ะ และของในผู้ชายนะคะ หรือว่าผู้หญิงก็กินได้ ผู้ชายก็กินเหมือนกัน แล้วก็เพิ่มสังกะสีขึ้นมานะคะ เพราะว่าสังกะสีเนี่ยในผู้ชายก็คือจะช่วยเรื่องการเจริญเติบโตได้ด้วยค่ะอ๋อฟังโปรตู่แล้วเวียนหัวนะคะ ไม่เป็นไรสรุปให้อีกทีนะคะ อีกครั้งหนึ่งก็คือตั้งแต่ สอง ปีจนถึง ยี่สิบ ปีนะคะ ก็คือให้ดื่มกินน้ำมันปลานะคะ ตั้งแต่ สอง ปีถึง ยี่สิบ ปีได้เลย แต่คืออยากให้เน้นที่เขียนว่า High ดี เอช เอ หรือว่าให้ ดี เอช เอ สูงเพื่อบำรุงสมองนะคะ ตัวต่อไปที่กินได้ตั้งแต่ สอง ปีขึ้นไปถึง ยี่สิบ ปีก็คือวิตามิน ซี นะคะ ก็สามารถเสริมได้เลย แต่ว่าก็ลดขนาดลงนะคะ ตามอายุเราไม่สามารถกินขนาดผู้ใหญ่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเยอะเกินไป เพราะ สอง ปีนะคะ ตับไตยังทำงานไม่สมบูรณ์นะคะ ก็คือ สอง ปีถึง ห้า ปีก็จะกิน ดี เอช เอ แล้ววิตามิน ซี ใช่ไหมคะ แล้วพอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นนะคะ สิบสองถึงยี่สิบ ปีก็สามารถกินกรดอะมิโนที่กระตุ้นโกรทฮอร์โมนได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือวิตามินรวมก็กินได้ทุกช่วงอายุเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามีคำถามสงสัยก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย